สำหรับในหัวข้อนี้นะครับผมจะมาอธิบาย การรับรู้และการวัดมูลค่าตั๋วเงินรับอยู่ในหน้า สองขีดเจ็ดสิบเก้า นะครับ ในย่อหน้าแรกเลยเขาบอกว่าการรับรู้รายการตั๋วเงินรับระยะสั้นจะรับรู้ตามมูลค่าหน้าตั๋ว เนื่องจากดอกเบี้ยของตั๋วเงินรับนั้นเนี่ยจะมีจำนวนไม่เป็นสาระสำคัญก็คือระยะเวลาของตั๋วมันสั้นนะฮะเขาก็เลยมองว่าตั๋วเงินที่มีดอกเบี้ยที่มันเป็นระยะสั้นเนี่ยมันถือว่าไม่มีสาระสำคัญนะฮะ ก็ให้บันทึกมูลค่าของตั๋วเนี่ย ลงบันทึกบัญชีได้เลยก็คือดูมูลค่าหน้าตั๋วเลยแต่ถ้าเกิดเป็นตั๋วเงินระยะยาวเนี่ยให้รับรู้ตามมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ดังนั้นก็จะแบ่งอย่างนี้นะฮะว่าเป็นตั๋วเงินระยะสั้น แล้วก็ตั๋วเงินระยะยาว ระยะสั้นนั้นก็คืออายุมันสั้นนะฮะก็ตัวดอกเบี้ยก็ไม่ถือเป็นสาระสำคัญอะไรนะครับดังนั้นมูลค่าที่เราจะบันทึกบัญชี รับรู้ตั๋วเงินรับนั้นให้รับรู้ตาม มูลค่า หน้าตั๋ว แต่ถ้าเกิดเป็นระยะยาวนั้นให้รับรู้ตามมูลค่า ของ กระแสเงินสด ที่คาดว่าจะได้รับ ฟังแล้วก็ดูงงๆนะฮะไอ้คำว่ามูลค่าของกระแสเงินสดที่คาดว่าจะได้รับเนี่ย มันคืออย่างนี้ครับ คำว่ามูลค่าของกระแสเงินสดที่คาดว่าจะได้รับเนี่ย ก็คือเราจำเป็นจะต้องมีการคำนวณมูลค่าปัจจุบัน ของกระแสเงินสดในตัวของตั๋วเงินมาก่อนนะฮะเราถึงจะ ลงบันทึกบัญชีมันได้นะครับดังนั้นผมขออธิบายแบบสั้นๆแล้วกันนะครับว่า ถ้าเกิดเป็น ระยะสั้นเนี่ยเวลาลงบัญชีจะเป็นอย่างนี้ฮะ ได้รับตั๋วเงินก็เดบิตด้วยตั๋วเงินรับ แล้วเครดิตด้วยสมมุติว่าขายสินค้าแล้วได้รับตั๋วก็เครดิตด้วยขายสินค้า จะลงแบบนี้เลยโดยตัวเงินเนี้ย ดูจากมูลค่าหน้าตั๋วเลย ว่าตั๋วเงินนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่ดูจากมูลค่าหน้าตั๋วได้เลยอันนี้จะค่อนข้างง่าย แต่ถ้าเกิดเป็นระยะยาวเนี่ยนะฮะมันจะมีหลักการคิดเพิ่มเติมขึ้นมาว่าถ้าเป็นระยะยาวเขาคิดว่าตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นสาระสำคัญ ดังนั้นก็ควรจะต้องลงบันทึกบัญชีดอกเบี้ยรับเนี่ยให้เป็นตัวเลขจากอัตราดอกเบี้ยแท้จริงในท้องตลาดไม่ใช่จากอัตราดอกเบี้ยของตั๋วเงินมันก็เลยจะต้องมีการมาปรับระหว่างอัตราดอกเบี้ยของตั๋วเงินกับอัตราดอกเบี้ยของท้องตลาดขึ้นมา ซึ่งหลักการเป็นอย่างนี้ฮะถ้าดอกเบี้ย ของตั๋วเงิน เท่ากับ ดอกเบี้ย ของ ตลาด คำว่าดอกเบี้ยนั้นหมายถึงอัตรานะฮะ อัตราดอกเบี้ยตรงนี้ก็ต้องเป็นอัตราดอกเบี้ย ถ้าดอกเบี้ยมัน เท่ากันนะฮะถ้ามันเท่ากันระหว่างอัตราดอกเบี้ยของตั๋วเงินกับอัตราดอกเบี้ยของท้องตลาดเนี่ยมันก็ไม่มีความต่างกันไม่มีความต่างกันดังนั้นมูลค่าปัจจุบันกับมูลค่าของตั๋วเงินมันจะเท่ากันพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่เท่ากัน ถ้ามันไม่เท่ากันนะฮะถ้าตัวเนี้ย มันมากกว่า ตัวนี้ ถ้ามันมีความมากกว่ากันเนี่ยก็คืออัตราดอกเบี้ยของตั๋วเงินเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราดอกเบี้ยท้องตลาดคือ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยของตั๋วเงินมันสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยของท้องตลาดตรงนี้จะเกิดส่วนเกิน ตั๋วเงิน รับ จะเกิดส่วนเกินนะครับแต่ถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยของท้องตลาด กับอัตราดอกเบี้ยของตั๋วเงินมันไม่เท่ากันแต่ ไอ้ตัวนี้ ก็คือตั๋วเงินนั้นมันต่ำกว่า อัตราดอกเบี้ยของท้องตลาดเช่น ตัวนี้สิบ ตัวนี้ สิบสอง ท้องตลาดสูงกว่าแล้วเมื่อท้องตลาดสูงกว่ามันจะเกิด ส่วนลด ตั๋วเงินรับ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะดังนั้นตอนนี้ให้ทุกคนเข้าใจไว้ก่อนว่า ระยะสั้น ได้ตัวเลขของหน้าตั๋วใส่ได้เลยแต่ระยะยาวเนี่ยมันจะต้องมาพิจารณาก่อนว่าดอกเบี้ยมันเท่ากันไหมถ้ามันเท่ากันก็ก็จบมันก็จะไม่มีส่วนเกินส่วนลดแต่ถ้าเกิดมันไม่เท่ากันเมื่อไหร่เนี่ยกรณีนี้คือมันไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน เมื่อมันไม่เท่ากันเมื่อไหร่ให้เราคิดเลยว่าแล้วมันเป็นส่วนเกินหรือส่วนลดก็พิจารณาจากที่ผมว่า อย่างเงี้ยนะครับแล้วคราวนี้อาจจะมีถามว่าแล้ว มันรับรู้ยังไงที่มันไม่เหมือนกันก็คือ การลงบันทึกบัญชีกรณีที่เป็น ระยะยาวนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นกรณีที่มีส่วนเกิน และถ้าเกิดกรณีที่เป็นส่วนลด ผมสรุปให้ฟังอย่างนี้นะฮะว่าถ้าเป็นส่วนเกินในเวลาเราได้รับตั๋วเงินมาเราจะเดบิตด้วยตั๋วเงินรับ แล้วก็จะมีส่วนเกินอยู่ทางด้านเดบิต แล้วก็เครดิตด้วยขายสินค้าถ้าเกิดได้รับตั๋วจากการขายสินค้า เป็นแบบนี้ แล้วเกิดเป็นส่วนลดก็จะได้รับตั๋วเงินเหมือนกัน แล้วเครดิตด้วยส่วนลด แล้วก็ได้รับตั๋วเงินจากการขายสินค้า จะเป็นแบบนี้นะฮะ พอเป็นอย่างนี้แล้วมันไปมีผลยังไงต่อมันก็จะมีผลกับการออกงบครับ เวลาออกงบเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ฮะถ้าเป็นส่วนเกิน ในงบแสดงฐานะการเงินนะครับเราก็จะโชว์ตั๋วเงินรับ ตั๋วเงินรับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นส่วนเกินนะครับเราจะเอาไปบวก มีส่วนเกินเท่าไหร่เอาไปบวก ก็จะกลายเป็นมูลค่าของตั๋วเงินรับสุทธิ แต่ถ้าเกิดเป็น ส่วนลด เราก็จะตั้งที่ตั๋วเงินรับ แล้วก็ส่วนลดนั้นเอาไปหัก หักเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นมูลค่าสุทธิของตั๋วเงินรับ เนี่ยนะฮะลักษณะการเกิดขึ้นของมันเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือดูก่อนว่ามีส่วนต่างไหมถ้ามันต่างกันเกิดส่วนเกินส่วนลดแน่นอนเกิดส่วนเกินส่วนลดก็ต้องลงบันทึกบัญชีตามลักษณะของมัน แล้วก็มีการแสดงมูลค่านะฮะอย่างที่โจทย์เขาว่าเลยว่าถ้าเป็นตั๋วเงินระยะยาวก็แสดงด้วยมูลค่ากระแสเงินสดที่คาดว่าจะได้รับ นะครับ อันนี้ก็คือพูดให้ฟังโดยคร่าวๆนะฮะก็คือให้เรารู้ว่าถ้าเกิดเป็นระยะสั้นน่ะมันง่ายถ้าเป็นระยะยาวมันจะมีส่วนเกินหรือส่วนลด เกิดขึ้นนะครับ พอมันมีส่วนเกินหรือส่วนลดเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็มีผลต่อการลงบัญชี การลงบันทึกบัญชี ก็มีผลต่อการออกงบการเงินด้วย ในหนังสือนะครับเขาบอกว่า ในการรับรู้ตั๋วเงินระยะสั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดได้รับตั๋วเงินมา จากการขายสินค้า ก็ให้บันทึกว่าขายถ้าเกิดได้รับตั๋วจากการให้บริการก็บันทึกว่ามีรายได้จากการให้บริการถ้าได้รับตั๋วจากการรับชำระหนี้จากลูกหนี้ก็ให้ลดยอดลูกหนี้ลงถ้าได้รับตั๋วจากการให้กู้ยืมก็ให้จ่ายเงินสดออกไปนะครับมันเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าเราได้รับตั๋วจากการขายสินค้า เราก็ต้องเดบิตด้วยตั๋วเงินรับ แล้วเครดิตด้วยขาย ถ้าเราได้รับตั๋วเงินรับจากการให้บริการ คือธุรกิจของเราให้บริการเนี่ย เราก็จะเดบิตด้วยตั๋วเงินรับ แล้วก็เครดิตด้วยรายได้ จากการให้บริการ ถ้าเรา ได้รับตั๋วเงิน จากการรับชำระหนี้ เราก็จะต้องได้รับตั๋วเงินรับก็เดบิตตั๋วเงินรับ แล้วก็รับชำระหนี้ก็ต้องลดยอดลูกหนี้ลงก็เครดิตลูกหนี้ ถ้าเราได้รับตั๋วเงินรับ ด้วยการให้กู้ยืม ให้กู้ เราก็จะต้องได้รับตั๋วเงินรับเข้ามา ก็เป็นได้หลายลักษณะนะฮะ และให้กู้ก็ต้องจ่ายเงินให้กับเขาไปก่อน ก็ลดยอดเงินสดลง เนี่ยฮะลักษณะการเกิดขึ้นของตั๋วเงินรับ เป็นไปได้หลายลักษณะนะครับ ต่อไปนะครับในตัวอย่างที่ สองจุดหนึ่งหก เนี่ยเป็นโจทย์แบบง่ายๆก็คือเป็นตั๋วเงินระยะสั้นพอบอกว่าเป็นตั๋วเงินระยะสั้นเราคิดเลยว่ามันง่ายมันไม่มีส่วนเกินส่วนลดที่ต้องเอามาพิจารณากันลงบันทึกมูลค่าของตั๋วด้วยมูลค่าหน้าตั๋วนะครับตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างค่อนข้างง่ายกว่า สองจุดหนึ่งหก นะครับ บริษัทการได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินจากบริษัทพิสารซึ่งเป็นลูกค้าที่ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ตั๋วลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อายุตั๋วคือ หนึ่ง เดือน จำนวนเงินที่ระบุหน้าตั๋วคือ สองหมื่น บาท โดยบริษัทการปิดบัญชีทุกวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม และตั๋วครบกำหนดวันที่ สิบหก ธันวาคมของปี เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็มีการได้รับเงินตามตั๋วกันเมื่อตั๋วครบกำหนด สรุปก็คือจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยก็คือบริษัทการนะฮะเป็นผู้ที่ได้รับเงิน ตามตั๋วเมื่อตั๋วครบกำหนด ดังนั้นบริษัทการจะเรียกตั๋วเงินนั้นว่าตั๋วเงินรับ ตั๋วเงินนั้นมีอายุหนึ่งเดือน ดังนั้นเป็นตั๋วเงินระยะสั้น มีดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราก็มาลงบันทึกบัญชีกันเลยนะครับ ณ วันแรกเลยของการได้ตั๋วก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะเดบิตด้วยตั๋วเงินรับ เรากำลังลงบันทึกบัญชีของบริษัทการกันอยู่นะครับ เรากำลังเรียนเรื่องตั๋วเงินรับกันอยู่ ดังนั้นต้องลงบันทึกบัญชีของบริษัทการ มูลค่าหน้าตั๋วคือ สองหมื่น บาท ได้รับจากการขาย ดังนั้นก็เครดิตด้วยการขายสินค้า สองหมื่น บาท มีแค่นี้นะครับ คราวนี้ตั๋วมีอายุหนึ่งเดือน ดังนั้นมันจะต้องครบกำหนดวันที่ สิบหก ธันวาคม ของปี เอ็กซ์ หนึ่ง คือวันที่ สิบหก เหมือนกัน แต่ว่าถัดออกไปอีกหนึ่งเดือนนะฮะ ตั๋วครบกำหนดแล้ว เมื่อตั๋วครบกำหนดเนี่ยบริษัทการก็จะต้องล้างตั๋วเงินออก จากเคยเดบิตก็เครดิต ตั๋วเงินรับ ด้วยมูลค่า สองหมื่น บริษัทการจะต้องได้รับเงินตามตั๋ว ดังนั้นเดบิตเงินสด เงินสดเนี่ยยังไม่ทราบว่าเท่าไหร่ แต่รู้ว่าจะต้องได้รับดอกเบี้ยด้วย ดอกเบี้ยที่บริษัทการได้รับเรียกว่าดอกเบี้ยรับ ซึ่งถือเป็นรายได้ เมื่อเป็นรายได้ก็ต้องลงทางด้านเครดิต คราวนี้เราก็ต้องมาคำนวณดอกเบี้ยกันว่า ดอกเบี้ยเท่ากับเท่าไหร่ การคำนวณดอกเบี้ยคือเอา มูลค่าของตั๋วคือ สองหมื่น คูณอัตราดอกเบี้ยคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณระยะเวลาของตั๋วคือ หนึ่ง เดือนจากทั้งหมด สิบสอง เดือน คูณกันแล้วก็คือ สองร้อย บาทครับ ดังนั้นบริษัทการจะได้รับเงินเมื่อตั๋วครบกำหนดก็คือ สองหมื่นสองร้อย บาท เนี่ยนะฮะ เป็นแบบนี้เลย โจทย์ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างง่าย ง่ายเพราะอะไร ข้อที่หนึ่งก็คือมันเป็นตั๋วเงินระยะสั้น ข้อที่สองก็คือ วันที่ตั๋วลงวันที่กับวันที่ตั๋วกำหนดเนี่ยมันอยู่ในปีเดียวกันก็คือปี เอ็กซ์ หนึ่ง มันก็เลยง่าย แต่ถ้าเกิดยากขึ้นมาหน่อยคือมันอยู่คนละปีกันเช่น ตั๋วเกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนของปี เอ็กซ์ หนึ่ง แต่ไปครบกำหนดในปีถัดไป เมื่อมันไปครบกำหนดในปีถัดไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการปรับปรุงตัวดอกเบี้ยรับให้มันถูกต้องตามงวดบัญชี แม้ว่าตัวดอกเบี้ยรับจะได้รับเมื่อตั๋วครบกำหนดก็ตาม แต่ว่าในทางบัญชีแล้ว ได้รับก็ควรจะต้องบันทึกให้ตรงตามงวดบัญชี ก็คือมีการปรับปรุงดอกเบี้ยค้างรับนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดจากโจทย์เดิมเปลี่ยนว่า อายุ ครบกำหนดเนี่ย คือ หกสิบ วัน จาก หนึ่ง เดือนเนี่ยนะฮะ เปลี่ยนเป็น หกสิบ วันเพื่อให้โจทย์เนี่ยมันมีการครบกำหนดข้ามปีกันจะเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นจากโจทย์เดิมเปลี่ยนแค่ครบกำหนด หกสิบ วันนะครับ ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิม วันที่เกิดตั๋วเนี่ยยังเหมือนเดิมนะฮะ คราวนี้เรามาดูวันครบกำหนดกันนะครับ วันครบกำหนด หกสิบ วันนั้นเมื่อไหร่ เราก็เริ่มต้นที่ ตั๋วเกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ มี สามสิบ วัน ลบวันที่ตั๋วเกิด สิบหก แปลว่าเดือนพฤศจิกายนมี สิบสี่ วัน ต่อไปเดือนธันวาคม มี สามสิบเอ็ด วัน ทั้งหมดนี้ก็คือของปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ปี เอ็กซ์ หนึ่ง ดังนั้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง มันมีแค่เพียงเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า วันเท่านั้นเอง แต่เราต้องการวันครบกำหนดคือ หกสิบ วัน ดังนั้น ในเดือนถัดไปก็ต้องเป็นเดือนมกราคม ของปี เอ็กซ์ สอง แล้ว และเดือนมกราคมปี เอ็กซ์ สอง เนี่ย ทั้งเดือนมันมี สามสิบเอ็ด วัน แต่เราต้องการแค่เพียง สิบห้า วัน เพื่อให้มันรวมกันแล้วเนี่ย มันเท่ากับ หกสิบ วัน หกสิบ วันตามที่กำหนด ดังนั้นสรุปได้ว่าวันครบกำหนดของตั๋วเงินก็คือวันที่ สิบห้า มกราคมของปี เอ็กซ์ สอง เห็นไหมฮะว่าจากโจทย์นี้ มันจะต้องมีวันครบกำหนดข้ามปีกันแล้ว ไปครบกำหนดปี เอ็กซ์ สอง แล้วนะครับ วิธีการทำทำอย่างนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ย เดือนพฤศจิกายนวันที่ สิบหก เนี่ยนะฮะ มันจะต้องมาครบกำหนดกันวันที่ สิบห้า มกราคมของปี เอ็กซ์ สอง ใช่ไหมครับ ตามระยะเวลาคือ หกสิบ วัน แต่ในทางบัญชีบอกว่า คุณก็ต้องมีการรับรู้ดอกเบี้ยให้ตรงตามงวดบัญชีด้วย ดังนั้นณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ต้องมีการปรับปรุงดอกเบี้ยให้ถูกต้อง การปรับปรุงดอกเบี้ยคือต้องบันทึกดอกเบี้ยให้เกิดขึ้นครับ แม้จะยังไม่ได้รับก็ตาม การบันทึกดอกเบี้ยก็คือการเครดิต ดอกเบี้ยรับ และบันทึกโดยเดบิตด้วยดอกเบี้ย ค้างรับตั้งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเอาไว้ก่อน จะลงบัญชีแบบนี้นะครับ คราวนี้การคำนวณดอกเบี้ยนั้นกี่บาทครับที่เราจะต้องบันทึกให้มีรายได้ในปี เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็มาคำนวณกัน ดอกเบี้ยคำนวณจากมูลค่าหน้าตั๋วคือ สองหมื่น อัตราดอกเบี้ยคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของปีนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนั้นมีระยะเวลา สี่สิบห้า วัน ก็คูณด้วย สี่สิบห้า หาร สามร้อยหกสิบห้า ครับ ก็จะได้เป็น ตัวดอกเบี้ยนะครับ ณ ตอนสิ้นปีก็คือ สองร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดเก้า เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือปรับปรุงเพื่อให้รายได้เกิดขึ้น คราวนี้พอมาถึง ขึ้นปีใหม่ก็คือณวันที่หนึ่งมกราคมของปี เอ็กซ์ สอง เนี่ยเมื่อเราเคยปรับปรุง ไว้แล้วนะตอนสิ้นปีเนี่ยตอนต้นปีใหม่ต้องมีการกลับรายการเสมอนะครับดังนั้นการกลับรายการเนี่ย เราจะลงอย่างไงสำหรับการกลับรายการ ก็คือมันเคยลงอย่างไรก็กลับรายการนั่นเองนะฮะ เคยเดบิตก็เอามาไว้ด้านเครดิต ดอกเบี้ย ค้างรับ ด้วยตัวเงินก็คือ สองเก้าห้าจุดแปดเก้า เคยเครดิตก็มาเดบิตดอกเบี้ยรับ สองเก้าห้าจุดแปดเก้า นี่คือการกลับรายการตอนต้นปีนะครับ คราวนี้พอมาถึงวันที่ตั๋วครบกำหนดวันที่สิบห้ามกราคมปี เอ็กซ์ สอง ตั๋วครบกำหนดก็คือล้างตั๋วเงินออกเคยเดบิตตั๋วเงินรับก็เครดิตออก เครดิต ตั๋วเงินรับ ด้วยยอด สองหมื่น วันนี้ตั๋วกำหนดต้องได้รับเงินก็เดบิตด้วยเงินสด แล้วก็ได้รับดอกเบี้ยด้วยนะครับดอกเบี้ยเป็นรายได้ก็ลงด้านเครดิต คราวนี้ดอกเบี้ยรับนั้นเป็นตัวเงินกี่บาทเราก็ต้องมาคำนวณกันเพราะโจทย์ข้อนี้เนี่ยระยะเวลามันคือหกสิบวัน การคำนวณก็คือ เอา สองหมื่น ตั้ง คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาทั้งหมดคือหกสิบวันจากทั้งสิ้นสามร้อยหกสิบห้าวัน เราก็มากดเครื่องคิดเลขกันนะครับ สองหมื่น คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณ หกสิบ หาร สามร้อยหกสิบห้า จะได้กับ สามร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าสอง ดังนั้นเงินสดที่ได้รับทั้งสิ้นก็คือ สองหมื่นสามร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าสอง เนี่ยนะครับลงบัญชีแบบนี้เลย เนี่ยนะฮะมันข้ามเกี่ยวกันระหว่างปีก็ต้องมีการปรับปรุง และกลับรายการตอนต้นปีคราวนี้อาจจะมีคนถามผมว่า ก็เมื่อตอนสิ้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง เราเคยมีการบันทึกดอกเบี้ยรับแล้วนี่เคยบันทึกไปแล้วสี่สิบห้าวัน แล้วทำไมวันที่ครบกำหนดจะมาลงอีก ทั้งสิ้นเลยหกสิบวันนะครับมันไม่ซับซ้อนกันเหรอนะครับ หลักการเป็นอย่างนี้ครับ ผมจะเปิดบัญชีแยกเพศประกอบให้ดูนะฮะ ในปี เอ็กซ์ หนึ่ง ในปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยมันจะมีบัญชีแยกเพศอยู่อะไรบ้าง มันจะมีบัญชีแยกเพศก็คือดอกเบี้ยรับ แล้วก็ดอกเบี้ย ค้างรับ ในส่วนของดอกเบี้ยรับเคยเครดิตเอาไว้ สองเก้าห้าจุดแปดเก้า ส่วนดอกเบี้ยค้างรับเคยเดบิตเอาไว้ สองเก้าห้าจุดแปดเก้า คราวนี้เราต้องรู้ว่าธรรมชาติของรายได้จะถูกปิดปีต่อปีดังนั้นในปี เอ็กซ์ หนึ่ง จะถูกปิดดอกเบี้ยรับจบไปแล้วเข้างบกำไรขาดทุนแต่ดอกเบี้ยค้างรับจะยกยอดมาในปีถัดไป มันก็จะกลายมาเป็นยอดยกมาของดอกเบี้ยค้างรับ สองเก้าห้าจุดแปดเก้า พอมาถึงปี เอ็กซ์ สอง เราลงบัญชีอะไรบ้างฮะเราเดบิตด้วยดอกเบี้ยรับ มันก็ต้องวิ่งไปที่บัญชีแยกประเภทดอกเบี้ยรับ สองเก้าห้าจุดแปดเก้า เครดิตดอกเบี้ยค้างรับ สองเก้าห้าจุดแปดเก้า เครดิตดอกเบี้ยรับ สามเก้าสี่จุดห้าสอง เราจะเห็นว่าไงครับในปี เอ็กซ์ สอง ดอกเบี้ยค้างรับที่ยกยอดมามันจะถูกล้างออกไปและจะไม่มีดอกเบี้ยค้างรับแล้ว ส่วนดอกเบี้ยรับนั้น เคยเดบิตเอาไว้ตอนที่กลับรายการแล้วก็มาเครดิตแบบเต็มๆสุดท้ายแล้ว มันก็คือการหักลบกันนั่นเองก็คือเอา สามเก้าสี่ จุดห้าสอง ลบ สองเก้าห้าจุดแปดเก้า ลบกันมันจะเหลือแค่เพียง เก้าสิบแปดจุดหกสาม ไอ้ เก้าสิบแปดจุดหกสาม เนี่ยฮะมันคือระยะเวลาแค่เพียงสิบห้าวัน ที่เกิดขึ้นในปี เอ็กซ์ สอง นะฮะ มันก็จะไปตัดยอดกันในบัญชีแยกประเภทกันเองนะฮะแล้วมันก็จะเป็นตัวเลขที่ถูกต้องตามหลักการบัญชีนะครับ